คุณธรรมสามอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณมีครบมีพร้อมนะ ชีวิตคู่จะไม่มี
Do you want to know?
การหวาดระแวงต่อกันนะครับ แล้วเราก็จะสงบ
Well, I've been thinking about you.
สุขซึ่งกันและกัน แล้วมันก็ จะ
And I think you have to listen.
รู้สึกถึงความปลอดภัย
Because
และความสุขก็จะตามมา สวัสดีครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของการเป็นคู่ชีวิตนะครับ ถามว่าคู่ชีวิตยังไงที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่กันได้อย่างยืดยาวนะครับ โอเค วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าครับ หลักสามอย่างนะครับที่จะทำให้คู่ชีวิตเนี่ยอยู่ได้อย่างยืดยาวเนี่ยมีอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับนั่นก็คืออย่างแรกความข่มใจครับ ในส่วนของการเป็นมนุษย์นะครับ มนุษย์เนี่ยมีลักษณะที่เหนือกว่าสัตว์อย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการข่มใจครับ ถ้าเราเนี่ยสามารถข่มใจได้นะ ไม่ทำอะไรที่มันผิดไปออกนอกลู่นอกทางหรือเรามีความรู้สึกคือซื่อสัตย์สุจริตตลอดเวลาเนี่ยนะครับไม่ทำในสิ่งที่มันไม่ดีต่อตัวเองแล้วก็ต่อคนที่จะอยู่ร่วมกับเรานะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างยืดยาวกับคนที่เป็นคู่ชีวิตเราได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค อันที่สองนะครับ อันที่สองก็คือเข้าใจครับ คำว่าเข้าใจหมายถึงการที่เราเอาใจเราเนี่ยไปใส่อยู่ในใจของเขา และทำความเข้าใจเขาอ่าเข้าไปอยู่ในใจของเขา นั่นก็คือมันเข้าใจในตัวเขา เราจะมองในมุมของเราอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราต้องเอาใจเราเนี่ยไปวางไว้ในใจของเขา เข้าไปอยู่ในใจของเขานะครับ แล้วเราก็สามารถทำความเข้าใจเขาว่าเขาเป็นคนยังไง เขามีลักษณะยังไง เขาดียังไง มีข้อเสียยังไง แล้วเรารับได้ไหม ตรงนี้นะครับก็คือเป็นตัวที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่กับคู่ชีวิตได้อย่างยืดยาวนั่นเองนะครับ อันที่สามนะครับก็คือการไว้วางใจครับ การไว้วางใจก็คือการที่คุณเนี่ยเอาใจเราเนี่ยไปวางไว้ในมือของเขานะ ถ้าเราวางไว้ไว้ในมือของเขา แล้วเขาเนี่ยจะเอาไปทำอะไร <laughs> ก็แล้วแต่เขาเนี่ยนะครับ มันก็คือเราไว้วางใจเขานะครับ เมื่อมีความไว้วางใจแล้วเนี่ยนะครับ มีความเข้าใจแล้ว แล้วมีการข่มใจเรียบร้อยแล้ว คุณธรรมสามอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณมีครบมีพร้อมนะ ชีวิตคู่จะไม่มี การหวาดระแวงต่อกันนะครับ แล้วเราก็จะสงบสุขซึ่งกันและกัน แล้วมันก็จะรู้สึกถึงความปลอดภัยและ ความสุขก็จะตามมา นี่คือหลักเล็กๆน้อยๆนะครับ ทริคเล็กน้อยๆที่เป็นคุณธรรมสามอย่างที่จะทำให้ชีวิตคู่เรายืนยาวต่อไปนะครับ โอเค พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับกับครูหยง จีเนียสสแควร์ ศูนย์รวมการเรียนรู้สู่อัจฉริยะทุกทิศทาง วันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ See you again next time. Bye bye.